วัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำคุกกี้เนยสดกันนะคะ ส่วนประกอบมีตามนี้เลยค่ะ ส่วนอัตราส่วนนะคะจะวางไว้ให้ที่ใต้คลิปเหมือนเดิม ก่อนอื่นเลยค่ะ เราก็จะทำการตีเนยสดนะคะ ลงไปในอ่างผสม เนยที่ใช้นะคะยังมีจะเป็นเนยที่วางอุณหภูมิห้องแต่ยังมีความเย็นอยู่ เราตีเนยนะคะให้เขาอ่อนตัวลงแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเติมน้ำตาล น้ำตาลเบเกอรี่นะคะลงไป ที่เลือกใช้น้ำตาลเบเกอรี่นะคะ เพราะว่าเขาจะมันจะทำให้เหมือนเวลาการตีค่ะ มันจะละลายได้ไวขึ้น เราตีส่วนผสมให้เข้ากันจนเป็นเนื้อสีเหลืองอ่อน จะสังเกตดูนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเหลืองอ่อนแล้ว เราก็จะทำการเติมไข่ไก่ลงไป หนึ่งฟอง ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็ร่อนของแห้งลงไป ตามนี้เลยค่ะ เราใช้เครื่องตีนะคะ เกลี่ยแป้งกับเนย ให้พอเข้ากันนะคะ แล้วก็เปิดสปีดเบอร์ต่ำสุดนะคะ แล้วก็ตีแป้งกับเนยให้เข้ากัน ขั้นตอนนี้นะคะ ไม่ต้องตีนานนะคะ ให้พอ ให้แค่พอเข้ากันค่ะ จากนั้นเติมวานิลาลงไป จริงๆวานิลาต้องเติมตั้งแต่ขั้นตอนที่เราใส่ไข่นะคะ แต่ว่าเราลืมนะคะ ก็เลยมาเติมในขั้นตอนนี้ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ปาดส่วนผสมนะคะ ที่มันยังติดขอบอ่างอยู่นะคะ แล้วเราก็จะทำการแบ่งส่วนผสมออกเป็นสองส่วนค่ะ ส่วนหนึ่งนะคะ เราจะใส่ช็อกโกแลตชิพ แต่อีกส่วนหนึ่งเราก็จะไม่ใส่ จากนั้นเราก็จะเตรียมถาดนะคะ รองด้วยกระดาษไข แล้วก็ตักส่วนผสมลงไป เราใช้ช้อนสองคันนะคะ ในการขึ้นรูปคุกกี้นะคะ ตักส่วนผสมประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใช้อีกอันนึง เนี่ยค่ะ ปาดเขาลงไป หรือถ้าเกิดว่าใครมีสกู๊ปไอติม หรือว่าจะใช้เป็นถุงบีบนะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน หรือใครมีเครื่องกดคุกกี้ก็ได้นะคะ เพื่อทำลาย จากนั้นค่ะ เราทำการใช้ส้อมนะคะ จุ่มน้ำแล้วก็กดทำลายนะคะ อันนี้เราทำกันแบบง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดว่าขอบมันไม่สวยก็สามารถแต่งขอบได้ตอนนี้เลยค่ะ เราเปิดเตาอบวอร์มเตานะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเป็นเวลา สิบ นาที แล้วก็ทำการอบนะคะ ใช้ไฟบนล่าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ พอเราอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำคุกกี้มาพักในตะแกรงพักนะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ แล้วก็ลองกดคุกกี้ตรงกลางตรงด้านล่างนะคะ ถ้าเกิดว่าเขายังไม่ยังไม่กรอบ เราสามารถอบเพื่อไล่ความชื้นได้อีกรอบนึงนะคะ ใช้เวลาประมาณแค่ ห้า นาทีก็พอค่ะ เรียบร้อยนะคะ สำหรับคุกกี้ขึ้นรูปนะคะ แบบใช้ส้อมกดนะคะ ถ้ายังไงขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ขอบคุณค่ะ